สวัสดีอีกครั้งนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน channel น้องอาย ลูกพ่อจ๋านะครับ หรือพ่อจ๋ากับลูกจ๋า น้องอายสกุณาพรนะครับ เธอโดนดราม่าล่าสุด เรื่องของสีผิวและก็หน้าตาที่ไม่สวย ก็คือหน้าตาขี้เหร่ อ่ะพูดตรงๆเลย ตอนนั้นเธอโดนหน้าตาเรื่องขี้เหร่นะครับ เธอโดนเรื่องนี้มา ซึ่ง ก็จะมี โดนเรื่องขี้เหร่บ้าง โดนว่าเธอน่ารักบ้าง เธอสวยบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าถ้าเธอไม่แต่งหน้าเลย เธอก็จะขี้เหร่มากๆเลย นะ ซึ่งเราอยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่ามันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคน ร่างกายคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะ มุมมองของคนเราเนี่ยมองคนต่างกันนะครับ หน้าตาของคนเราก็มีสีสันแตกต่างกันออกไป เราลองเปลี่ยนมุมมองนะ เรามองคนให้มีสีสันในชีวิตของเราเนี่ย เรามองคน หน้าตาของคนที่เราคิดว่าไม่สวย บางทีมันอาจจะสวยถูกใจคนอื่นก็ได้ เหมือนฝรั่งเนี่ย ฝรั่งเขามองผู้หญิงไทย เขามองสีผิวเข้ม สีผิวน้ำผึ้ง เขาก็สวยในสายตาของเขานะครับ แล้วก็คนภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวัน ออก ภาคใต้นะครับ ภาคอีสาน ผิวก็จะไม่เหมือนกัน หน้าตาก็จะไปคนละโซนกันนะครับ น้องอายเนี่ย เขาก็จะเป็นโซนแบบ หน้าแบบ มีสไตล์ exotic ของเขา คือถ้าเขาแต่งหน้ามาเขาก็จะงดงามสง่างามเหมือนดุจเจ้าหญิง ซึ่งน้องอายจัดอยู่ในกลุ่มประเภทไม่ขี้เหร่นะครับ น้องอายไม่ใช่คนหน้าตาขี้เหร่ แต่ทำไมยังมีดราม่าว่าน้องขี้เหร่ น้องไม่สวยนะครับ น้องอายเนี่ยเธอเป็นคนสวยอย่างเดียวไม่ได้นะ เพราะว่าเสียงวิหคเนี่ยสร้างสมองและเทคนิคให้เธอ บางคนก็ยังบอกว่าเธอขี้เหร่ อันนี้ก็ไม่เห็นด้วย นะครับ ทำไมต้องไปว่าเธอขนาดนั้น ทำไมต้องไปว่าน้องขนาดนั้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าหนึ่ง อันนี้แอดจะสรุปให้ฟังเลยนะ มันเกิดจากสิ่งที่น้องเนี่ยสร้างตัวเองขึ้นมาแล้ว น้อง อยู่สูงขึ้นเรื่อยๆ น้องมีความสามารถขึ้นเรื่อยๆ น้องโตเป็นสาวมากขึ้น น้องมีจริตจักร้านมากขึ้น การกล้าพูดกล้าจากล้าแสดงออกนะครับ น้องอาจจะไปไม่ถูกจริตคนที่อิจฉาริษยา นั่นก็คือคนที่มองคนในแง่ลบ ทำให้ตัวน้องอาอายเองเนี่ย รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ แต่จริงๆแล้วน้องอายมีวิธีการจัดการได้อย่างดี มันเกิด ขึ้นกับทัศนคติของตัวน้องอายเองด้วย ถ้าน้องอายฟังคลิปนี้นะน้องอายฟังพี่ดิวไว้นะครับว่าการที่น้องอายจะมีหน้าตาแบบนี้ น้องอายไม่ต้องซีเรียส น้องอายควรภูมิใจซะด้วยซ้ำ ภูมิใจซะด้วยซ้ำกับหน้าตาที่เป็น exotic แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่หนึ่งเดียว มันมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่คืออายสกุณาพร และอายสกุณาพรคนนี้จะโด่งดังและเป็นราชินีหมอลำในอนาคต เพราะหน้าแบบนี้ ไม่ต้องไปเปลี่ยนหน้า ไม่ต้องไปทำหน้า ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะครับ จมูกเสริมได้ไม่เป็นไร แต่คนเรามันจะเปลี่ยนแปลง ไปตามอายุ มันจะเปลี่ยนขึ้น เปลี่ยนขึ้น เปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวความสวยมันมาเอง ตอนนี้น้องถือว่ามีเสน่ห์นะครับ แต่ถ้าถามว่าแอดดิวเลือกความสวยกับความมีเสน่ห์ แอดดิวเลือกความมีเสน่ห์นะ เพราะว่าการมีเสน่ห์เนี่ย เวลาชวนคุย เวลาพูดคุยมันแบบรู้สึกว่าเหมือนมันน่ามองอ่ะ มันน่าอยากจะคุยต่ออะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนกับฝรั่งที่เขาคุยกับคนผิวดำกับคนผิวขาวอ่ะ ฝรั่งเขาก็ไม่คุยกับคนผิวขาวหรอก เขาคุยกับคนผิวดำ เพราะเขาชอบคนผิวดำนั่นคือ taste ของเขา และ taste ของคนมันไม่เหมือนกัน หมอลำบางคนชอบคนผิวขาว ส่วนใหญ่คนผิวขาวแทบไม่มี มีแต่คนผิวคล้ำ แล้วก็มาแต่งให้ดู ผิวขาว เพราะว่ามันจะขึ้นกล้องนะครับนะคนผิวขาวออกมาก็สว่างเป็นแฟบโอโม่ไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับนะแล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบอ่ะอันนี้เราไปห้ามความคิดใครไม่ได้นะแต่น้องก็ยังเด็กอยู่น้องก็ยังไม่เหมาะกับที่จะมารับอะไรกับภูมิต้านทานอะไรแบบนี้ ซึ่งมันไร้สาระสิ่งที่น้องควรทำก็คือน้องเอาความสามารถของน้องเนี่ยขายตรงนี้ไปก่อน นะแล้วก็เอาเสน่ห์ของน้องโดยการใช้ กิริยามารยาทของน้องทำตัวให้ผู้ใหญ่รักนะครับแล้วก็เข้ากับสังคมให้ได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วทุกคนยอมรับน้องได้หมดส่วนใครจะว่าน้องขี้เหร่อะไรเนี่ยพวกนี้ตาไม่ถึงบอกเลยตาไม่ถึง ตาไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าน้องไม่ได้มีดีแค่สวยนะครับแต่น้องมีสมองและเทคนิคในการเอาตัวรอดแล้วก็สิ่งเหล่านี้เสียงวิหกสร้างให้น้องหมดแล้ว นะน้องไม่ต้องกลัวใครจะว่าน้องขี้เหร่นะครับบอกเลยนะไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าไอ้คำว่าขี้เหร่เนี่ยมันแค่คำนิยาม เพราะว่าคนเรามองไม่เหมือนกันนะแอดดิวมองว่าน้องสวยก็คือสวยจบครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ